สวัสดีครับ วันนี้ผมขออนุญาตพูดเรื่องส่วนตัวสักเล็กน้อยนะครับ ก็คือเรื่องผมไม่ได้ไปขึ้นรถไฟฟรีที่ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้สืบเนื่องจากว่าลูกสาวผมเนี่ยได้ไปเขียนรีวิวในพันทิปนะครับผมอ่านดูแล้วรู้สึกว่าคงจะไป แอบขึ้นรถไฟฟรีนะคุณพ่อคุณแม่ที่ไปด้วยอาจจะไม่ได้ดูแลให้ดีหรืออย่างไรนะครับ ผมในฐานะผู้ปกครองนะครับ ก็เลย ขออนุญาตเขียนชี้แจงใน Facebook สิ่งที่ผมเขียนชี้แจงใน Facebook ก็คืออย่างนี้นะครับ คือประการแรกนี่ไม่ได้ขึ้นฟรีนะครับ นะซื้อตั๋วเรียบร้อย นะครับ เพียงแต่ว่าเข้าใจผิดครับ นึกว่าขบวนนั้นขึ้นได้ แต่ขบวนนั้นต้องจองครับ นะครั้งแรกเราก็กะว่าจะไปนั่งรถบัสแทนแล้วกันนะครับ เพราะว่ากลางคืนมันก็มืดเร็วซะด้วยนะครับ แต่ว่าหิมะตกหนักครับนะนั่งรถบัสไปตามไหล่เขาคงน่ากลัวพิลึกนะก็เลยไม่ได้ขึ้น แต่ผมก็เขียนใน Facebook ชัดเจนนะครับนะยอมรับนะครับว่าแอบขึ้นนะขอประทานโทษด้วยนะครับ แอบขึ้นจริงนะครับนะกะว่ายังไงรู้ไหมครับนะกะว่าถ้าเขาไล่ลงเนี่ย ก็ยินดีลงไปต่อรถขบวนหน้านะสถานีหน้าคงจะปลอดภัยกว่า นะหรือสองเนี่ยนะถ้าเสียค่าปรับเราก็ยินดีครับนะเพราะว่าเราก็ไม่เคยไปที่เมืองนั้นนะครับหนาวเหน็บซะด้วยนะนั่งรออีกสัก 3-4 ชั่วโมงก็กระไรอยู่นะครับ ก็เลยลองดูนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครับอันนี้เป็นความเข้าใจผิดครับ ที่บอกเข้าใจผิดเพราะว่าพอขึ้นไปบนรถไฟแล้วเนี่ยครับนะก็ตรวจตั๋วนะที่ลูกสาวผมนะครับนะก็ผ่านนะครับไม่มีปฏิกิริยาตำหนิว่าขึ้นผิดขบวนนะหรือว่าไปไล่ลงนะหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยครับไม่มีอย่างนั้นนะตรวจของลูกชายผมที่หลังขบวนหรือผมเองก็ตามเนี่ยก็ผ่านหมดนะครับเราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อนี่คงเป็นความเข้าใจไม่ตรงกันนะครับ คือขึ้นไปนั่งตรงที่ที่เขาจองเนี่ยไม่ได้นะครับ แต่มีตู้เสบียงมีตู้เก้าอี้หัวท้าย ซึ่งผมก็เห็นคนญี่ปุ่นก็นั่งอยู่อย่างนั้นนะครับ ตั้งแต่แรกจนลงนะครับ ดังนั้นอันนี้เป็นความเข้าใจผิดอย่างหนึ่ง ซึ่งก็ขออนุญาตกราบเรียนไว้นะครับ ใน Facebook นะครับผมก็ได้ขออภัยไว้ชัดเจนที่ลูกสาวผมเขียนแล้วอาจจะทำให้หลายท่านไม่สบายใจนะลูกผมก็ได้เขียนขออภัยไว้ด้วย ซึ่งก็ขอขอบพระคุณนะครับ หลายท่านก็ให้อภัยลูกสาวผมไปนะครับ ผมก็เข้าใจครับว่าในสังคมนี้มีคนโกงอะไรต่างกันมากมาย แต่ผมเองก็ไม่เคยไปโกงหรือไปทุจริตต่อใครใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่างไรก็ตามที่ผมชี้แจงไปปรากฏว่าไม่จบครับ เพราะว่าหนังสือพิมพ์นะหรือสื่อต่างๆนะหรือแม้แต่โทรทัศน์ก็ยังอุตส่าห์เอาไปลงในแง่ที่เป็นลบซะอีกนะครับ อย่างเช่น ASTV นะครับ ก็เอาไปลงเหมือนกัน ซึ่งแทนที่จะมาถามผมในฐานะที่คนที่ ถูกกล่าวขวัญถึงเนี่ยครับว่าเห็นอย่างไรนะครับท่านก็ไม่ได้เคยมาซักถามเลยนะครับนะก็ได้แต่มองในแง่ร้ายว่าผมพูดไม่ตรงกับที่ลูกสาวพูดทั้งที่ตรงกันหมดเลยครับนะฮะคนตรวจตั๋วเห็นตั๋วแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้ตำหนิว่าขึ้นผิดขบวนนะหรือไม่ได้เสียค่าปรับใดๆทั้งสิ้นเพราะซื้อตั๋วเรียบร้อยอย่างนี้เป็นต้นครับปรากฏว่าทางหนังสือพิมพ์กลับเอาคำให้ร้ายเพิ่มเติมมากล่าวหาผมอีกนะครับรวมทั้งมากล่าวหาว่าผมนั้น ไปใช้คำหยาบคายกับพนักงานหรือเพื่อนร่วมงานของเรานะครับ ข้อนี้ผมต้องชี้แจงนิดหนึ่งนะครับ มาดูที่ออฟฟิศผมได้ครับนะปกติแล้วผมเจอหน้าเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเด็กขนาดไหนนะผมก็ไหว้เขาก่อนนะครับทักทายเขาก่อนในฐานะที่เจอก่อนครับไม่ได้ถือว่าแก่กว่านะไม่ได้ถือว่ามีฐานะสูงกว่าใดๆทั้งสิ้นเลยครับ วันเกิดนะผมก็ตบเท้าไปอวยพรเพื่อนร่วมงานสม่ำเสมอครับ นะผมดูแลเขาอย่างดีเพราะเขาเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในออฟฟิศของผม ท่านทราบไหมครับที่ออฟฟิศของผมนั้นเนี่ยจ่ายโบนัสทุกปี ไม่เคยขาดครับไม่ว่าปีที่เกิดวิกฤตการณ์ หรือว่าทุกๆเดือนที่เขาสะสมเงินเข้าไปในบัญชีของตัวเองสัก 7% ของเงินเดือนเนี่ยผมจ่ายให้อีก 7% เลยครับนะเพื่อว่าจะได้ให้เขาสะสมเงินไว้ใช้สอยในอนาคตนะผมก็ดูแลเขาอย่างดีก็เลยแปลกใจครับว่าทำไมทางหนังสือพิมพ์ถึงไปพูดในแง่ร้ายกับผมถึงปานนั้นนะครับถ้าทางสื่อคลางแคลงใจจริงๆเนี่ยครับน่าจะชวนผมไปออกทีวีได้นะครับผมยินดีครับ จะให้หลายๆคนมาช่วยกันซักถามก็ได้ครับนะผมคนเดียวใครจะมาซักถามกันสักกี่คนผมยินดีเสมอเพื่อให้เกิดความกระจ่าง สุดท้ายนะครับกรณีนี้ผมอยากจะเรียนว่ามันเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดีย ซึ่งอาจจะมีคนมารุมด่ากันเป็นจำนวนมากแต่ถ้าเรานับดูจำนวนคนที่มาต่อว่าเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมีไม่มากเท่าไหร่ละครับส่วนมากก็จะซ้ำๆหน้ากันนะครับแต่ว่าคนที่ชอบในสิ่งที่ผมเขียนนะครับมีเป็นจำนวนมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าถ้ามีการออกข่าวเป็นสื่อต่างๆในแง่ลบด้านเดียวเนี่ยครับอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้ก็เลยขออนุญาตนำเป็นอุทาหรณ์มาให้พิจารณาครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ